สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ฮะ วันนี้ครับตัวผมเองก็นำข่าวสารนะฮะของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับอัปเดตต่างๆมาฝากให้กับแฟนๆกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันอังคารนะฮะที่สิบสี่ มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับใครไปทำงานใครไปเรียนหรืออะไรก็ขอให้โชคดีนะครับซึ่งวันนี้ตอนบ่ายตัวผมเองก็มีเข้ามหาวิทยาลัยด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ก็เอาข่าวมา ฝากให้กับ แฟนๆก่อนแล้วกันนะฮะก็จะได้ ตามข่าวสารเกี่ยวกับทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากันนะครับ ยังไงฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับและเม้นต์มาพูดคุยกันได้ครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้เราไปลุยกันเลยครับทุกคน ประเด็นที่มันจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับวันนี้พอสมควร นะครับมันคือประเด็นที่ มันมี คลิปหลุดนะครับมันหลุดมาเป็นสำเนาที่หลุดมาเกี่ยวกับ ตารางแข่งขันพรีเมียร์ลีกครับโอ้โหซึ่ง เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยบอกเลยนะฮะเจองานหนัก นะครับในโปรแกรมช่วงแรกเลยอ่ะ เจอใครบ้างล่ะ เอาง่ายๆเลยครับมีเจอทั้งแมนยู เจอทั้งเชลซีครับ นี่คือสอง Big Six ที่เลสเตอร์ซิตี้จะต้องเจอครับ ในช่วงสิบนัดแรกครับนี่เดี๋ยวไปดูกันครับอ่ะนี่ leaked เนี่ยไอ้คำเนี้ยที่ผมจะทำไฮไลท์ไว้เนี่ย มันแปลว่านี่ครับ มันแปลว่าหลุดครับ คือเหมือนหมายถึงว่าแบบ รั่วไหลอะ อะไรประมาณเนี้ยมันแปลว่ารั่วไหลนะครับสำหรับ คำว่า leaked เนี่ยนะซึ่งมันคือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูฮะ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มต้นด้วยวันเสาร์ที่หกสิงหาครับนัดเปิดฤดูกาลครับเราจะเปิด King Power Stadium เจอกับ Leeds United ครับ ต่อด้วยการที่นี่ครับเจอกับอาร์เซนอลด้วยครับไปเยือนอาร์เซนอลในอาทิตย์ต่อมาครับ และสัปดาห์ต่อมาครับเราเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธ แล้วนี่ครับดูครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาครับ เราไปเยือนแมนยูครับต่อด้วยเล่นในบ้านเจอกับเชลซีในวันเสาร์ต่อมาครับ คิดดูครับโปรแกรมสาม Big Six ที่เราต้องเจอใน ในกี่นัดแรกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านัดแรก เจอ Big Six ไปสามทีมครับ คือพรีเมียร์ลีกมันแกล้งเราหรือเปล่า ห้านัดแรกคุณเจอ Big Six ไปสามทีมอ่ะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ เฮ้ย มันไม่ปกติแล้วนะครับ อ่ะแต่ต่อมาครับต่อมา อ่ะเล่นในบ้านเจอพาเลซโอเคไปเยือนฟูลแลมครับ และเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับรวมถึงครับ วันนี้ปีนี้ครับ ในช่วง Boxing Day ฮะ เราจะต้องบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกับปีที่แล้วที่เราบุกไปแพ้ หกสาม ครับ อันนี้สื่อเขาบอกนะครับ รวมถึงครับมันมีการบอกว่า เราจะเจอกับเอเวอร์ตันในในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นนัดแรกที่ ของปีของปฏิทินน่ะ สองพันยี่สิบสาม เราจะเจอเอเวอร์ตันรวมถึง อีกอีกอีกแมตช์หนึ่งที่เราอยากรู้คือใครเจอกับ Nottingham Forest วันไหนรู้ไหมทุกท่าน East Midland Derby Match วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนเกิดของผม นะครับ นี่คือเป็นโปรแกรมที่มันเหมือนกับ มันรั่วไหลออกมานะครับ leaked ก็คือแบบการแบบโปรแกรมรั่วไหลแล้วมันถูกเผยแพร่ภาพในโซเชียลมีเดีย นะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่โอเคคือ ห้า นัดแรกคุณเจอ Big Six สามทีม อาร์เซนอล เชลซี กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ คือไม่รู้ทำไมว่ามันจัดโปรแกรมแบบ นี้ผมก็ไม่เข้าใจ และที่สำคัญเลยไปเยือนสองเกม นะครับ ไปเยือนอาร์เซนอล ไปเยือนแมนยูไนเต็ด นี่คือเยือนสองเกมที่ หนักของของเลสเตอร์ซิตี้ในห้านัดแรกครับ ผมค่อนข้างจะ ไม่พอใจพรีเมียร์ลีกแต่เอาวะคิดในแง่ดีทุกคน อย่างน้อยเราเจอโปรแกรมโปรแกรมหนักช่วงแรกๆกลางๆหรือช่วงท้ายซีซั่นเราก็น่าจะขอให้มันไม่หนักมากแล้วกันเราลุ้นติดพื้นที่ยุโรปสำหรับในซีซั่นหน้านะครับ อ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องแรกนะครับอาจจะเป็นเรื่อง ที่มันเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะครับถ้าโปรแกรมมันเป็นอย่างนี้จริงนะนะครับย้ำว่ามันแค่เป็น สำเนาเนี่ยมันหลุดออกมามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับแต่เชื่อสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะตามนี้แหละ นะครับคือเรามักจะโดนกลั่นแกล้งอยู่นะครับแล้วคิดดูนะครับถ้าเราไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ย เราก็จะได้ถ้าไอเตเลมันมันย้ายเนี่ยเราก็ได้เจอกับยูริเตเลมันเลย นะฮะโอ้โหซึ่งเราไปเยือนอาร์เซนอลในสัปดาห์ที่สองเลยครับ สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะ อ่ะพูดแล้วเราไปข่าวของยูริกันหน่อย นะครับข่าวของยูริเตเลมัน นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย คือแบบ take step นะก็คือแบบ เข้าใกล้ขึ้นมาทุกทีครับกับการที่จะ คว้าตัวยูริเตเลมันแล้วเขาบอกว่า มัน convince about deal ด้วย convince คืออะไรคือมันไม่ยากด้วยคือมันเริ่มง่ายและเริ่มสะดวกแล้วด้วย นี่ครับ เขาบอกว่า อาร์เตต้าเนี่ยคืออยากที่จะได้เตเลมันมาเป็นแผงกลางในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ของ ทัพปืนใหญ่นะครับ The Gunner อาร์เซนอลเนี่ยนะฮะ ซึ่งเตเลมันเนี่ยก็เคยถูกยืมตัวมาในปี สองพันสิบเก้า ในยุคของคลอดปูเอลนะครับ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาซื้อขาดนะครับ ในยุคของแบรนดอน ร็อดเจอร์ต่อมานะครับ เจ้าตัวครับไม่ต่อสัญญาไปกับทีมนะครับ และ พาเลสเตอร์ซิตี้ไปเล่นในยูโร
Pienso que Luis ha ganado tantas Champions, tantas ligas, una persona increíble.
ปาลีก สองฤดูกาล ติดต่อกัน รวมถึง
Real Madrid ha, ha hecho una grandísima temporada, la Liga, la Supercopa y la Champions.
ยิงพาให้เลสเตอร์ซิตี้เป็น แชมป์เอฟ เอ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้ครับ
Y ahora descansar y preparar la próxima temporada para tener los,
ซึ่ง สื่อหลายๆ สำนักครับเขามองว่าเตเลมันครับคือ
los mismos Pienso que
คือกุญแจสำคัญที่จะไปช่วยทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลให้ได้ครับ นะครับนะคือเหมือนกับอาร์เซนอลที่แบบ welcome เลยอะนะครับ welcome เตเลมันเลยอะนะฮะไม่รู้ว่า welcome ภาษาเบลเยียมพูดยังไงนะแต่คือแบบยินดีต้อนรับเตเลมันเลยอะนะครับเออนะนี่ก็คือข่าวของเตเลมันรวมถึงข่าวของสำเนารั่วไหลสำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะโอเคเราไปกันที่นี่หน่อยนะครับข่าวดีอ่ะทีนี้เรามามาฟังข่าวดีกันหน่อยนะครับอ่าวินเฟรด เอ็นดีดีวินเฟรด เอ็นดีดีกำลังจะกลับมาแล้วครับแล้วก็เจ้าตัวก็พร้อมที่จะกลับมา pre-season กับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับวิฟนะครับหรือวิลเฟรด เอ็นดีดีมิดฟิลด์ชาวไนจีเรียของเลสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เจ็บหัวเข่าไปจนปิดเทอมไปในซีซั่นที่แล้วในเกมเลกสองที่เจอกับแลนซ์ในคอนเฟอเรนซ์แต่ในตอนนี้ครับวิลเฟรด เอ็นดีดีพร้อมและเตรียมที่จะกลับมา pre-season เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิลเฟรด เอ็นดีดีเขาก็บอกว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยก็เจ็บตอนจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะฮะที่เจอกับแลนซ์ในเลกที่สองอ่ะที่เราใครจำมาได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับทางด้านของแบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยก็คือเขาก็รู้สึกดีใจที่ทางด้านของวิลเฟรด เอ็นดีดีเนี่ยจะกลับมาแล้วนะครับนะโอเคนะครับหลักๆเลยก็ประมาณนี้แหละเรื่องของ เอ็น ดี ดี นะก็เจ้าตัวพร้อมสำหรับการ pre-season นะสำหรับวิลเฟรด เอ็น ดี ดี ครับอ่านะครับมิดฟิลด์ชาวไนจีเรียนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข่าวดีข่าวหนึ่งครับคืออเดโมล่าลุกแมนโอ้โหอเดโมล่าลุกแมนเนี่ยยิงพาไนจีเรียทำลายสถิติครับคือไนจีเรียในที่ผ่านมาเนี่ยในฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือกเนี่ยคือเจอกับ ทางด้านของอะไรเนี่ยเซาโตเมปรินซิเป้อะไรเนี่ยนะครับ ชนะไป สิบศูนย์ โอ้โหทำลายสถิติเลยครับสำหรับไนจีเรียฮะ ชนะไป สิบศูนย์ ครับวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยสี่ประตูครับคนเดียวโอซิมเฮนนะนะครับ แล้วก็อเดโมล่าลุกแมนเนี่ยยิงหนึ่งประตูครับในนาทีที่หกสิบสาม นะครับเขาบอกว่า เป็นการชนะขาดที่สุดของซูเปอร์อีเกิลก็คือไนจีเรียนะ นะฮะ คือเคยชนะขาดสุดเมื่อปีหนึ่งเก้าห้าเก้านะครับ ตอนนั้นชนะสิบต่อหนึ่ง เนี่ยนะครับไอทีมเนี่ยเซาโตเมแอนด์ปรินซิเป้อะไรเนี่ยนะครับชนะ สิบศูนย์ ครับ และปีหนึ่งเก้าห้าเก้าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยชนะสิบต่อหนึ่ง แต่กลายเป็นว่า ในนัดนี้เนี่ยชนะขาดกว่าครับซึ่งก็ต้องมาดูแหละครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ จะเลือก เซ็นสัญญากับอเดโมล่าลุกแมนหรือเปล่านะครับ นะโอ้โหก็ถือว่าอเดโมล่าลุกแมนเนี่ยก็ยิงประตูเนี่ยช่วยไนจีเรียเอาชนะ อะไรนะเซาเตเมแอนด์ปรินซิเป้เนี่ยสิบต่อศูนย์เลยสำหรับอเดโมล่าลุกแมน อ่ะเรามาดูข่าวปิดท้ายกันวันนี้ครับเป็นข่าวที่เริ่มจะบวกขึ้นเกี่ยวกับชาวเดเกเตอแลนะครับ เกี่ยวกับชาวเดเกเตอแลนะ คือเขาบอกว่า เลสเตอร์ซี่เนี่ยอยากจะได้ตัวเดเคเตอแลนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวอยากที่จะ ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีนักข่าวบอกว่ามี เอ ซี มิลานใช่ไหมมาร่วมด้วย ซึ่งคลับบรูชเนี่ยต้องการเพียงสี่สิบล้านยูโรคือจะปล่อยทันทีนะครับแล้วเขาก็ บอกว่า คือ เดเคเตอร์แลเนี่ย มีโอกาสที่จะย้ายไป King Power Stadium ถึงแม้ว่าจะ เลสเตอร์ซิตี้จะไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปครับ คืออันเนี้ยเขาบอกว่า มัน คือแบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยต้องการมากๆเลยอ่ะคือเป็นตำแหน่งหลักเลยที่อยากจะได้อะนะครับ แต่เขาบอกว่า ดังสื่อสื่อเบลเยียมนะ นักเขียนบริกแมนเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีการเหมือนกับเดินดิว ทำดิวกับทั้งสองทีมทั้ง เอ ซี มิลานและเลสเตอร์ซิตี้ด้วยครับ ก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเป็น เอ ซี มิลานทีมดังในศึกเกาโชเซเรียอาหรือจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้ตัวชาวเดเคเตอร์แลไปครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และฝากติดกระดิ่งด้วยครับ นะเอ้ยกระดิ่งอ่ะไม่ต้องก็ได้หมายถึงว่าคอมเมนต์มานะครับกระดิ่งไม่ต้องกดก็ได้แล้วแต่เป็น สิทธิสิทธิของท่านนะนะครับไม่ได้บังคับอะไรนะครับ ก็หลักๆเลยก็ไลค์แชร์แล้วก็เม้นต์มาคุยกัน Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย